เมมจุก Channel
MameJook Channel
ระบบไฟหน้า Follow Me Home นะครับ ก็คือระบบไฟที่จะช่วยให้เราสะดวกสบายมากขึ้นหลังจากจอดรถนะครับ ก็คือบางทีใครที่กลับมาบ้านมืดๆ แล้วก็หน้าบ้านไม่มีไฟประตูรั้วไม่มีไฟนะครับ เราจะไขกุญแจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ก็ใช้ระบบไฟหน้า Follow Me Home นี้ได้นะครับ มันจะช่วยให้หลังจากดับเครื่องไปแล้วเนี่ยไฟจะติด 30 วินะครับ แล้วก็ดับเองโดยที่ไม่กินแบตเพิ่มนะครับ ก็เหมือนเราปิดรถธรรมดานะครับ วิธีทำก็ เลื่อนปุ่มไฟหน้านะครับ มาที่ออโต้ก่อนนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม power เพื่อดับเครื่อง นะครับ กดปุ่ม power เพื่อดับเครื่องเสร็จให้ยกไฟสูงทีนึงนะครับ ทีเดียวนะ ยกไฟสูงทีเดียว จากนั้นก็ลงจากรถปกติล็อกรถนะครับ ไฟหน้าก็จะติดค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ 30 วิ แล้วมันก็จะดับไปเองนะครับ แล้วก็ล็อกรถปกติไฟหน้าก็จะติดค้างครับ เนี่ยไฟหน้าจะติดค้างแบบนี้ 30 วินะครับ เราก็ไป เปิดหน้าบ้านไขกุญแจอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าบ้านได้อย่างสบายมองเห็นชัดเจนนะครับ พอ 30 วิ ไฟก็จะดับเองนะครับ โดยไม่กินแบตต่อนะครับ ก็เหมือนเราจอดรถธรรมดา นะครับ บางทีก็ช่วยให้เราเห็นสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษอะไรต่างๆ ที่มันอยู่ในที่มืดๆนะครับ ช่วยเราได้ มีประโยชน์ครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love นะครับ